สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดพื้นพี่ท่านในชุดรอบเช้าของเรา เนี่ยก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะอ่าช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับก็เหมือนเดิมครับพี่นะครับหนึ่งชุดนะครับนะพี่พี่จ๋าหนึ่งชุดก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับชุดเช้านี้ผมมีอะไรมานำเสนอพี่พี่บ้างนะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับเริ่มต้นรายการแรก เช้านี้รายการแรกนะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นเนี่ยพี่อย่างเงี้ยเนี่ย คือมาทีละสองเลยนะนะครับเออมาทีละสองเลยพี่นะนะครับเป็นพระต้องใช้ว่าเป็นเป็นชุดของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาออกปีไหนนะพี่นะการปั๊มรอยคลื่นรอยกระแทกนะครับชัดเจนมากเลยเนี่ยตรงช่วงเนื้อเราหายไหมรอยปั๊มรอยกระแทกนะครับ มีสองเหรียญพี่ นะครับมีสองเหรียญผมให้สองเหรียญเลยนะครับสองเหรียญเอาสามร้อย นะครับพี่พี่จ๋าเช้านี้สองเหรียญสามร้อยบาทนะครับไม่มีแล้วนะราคาเนี้ยพี่หลวงพ่อกวยนี่เป็นทองแดงรมดำ เนี่ย สองเหรียญสามร้อยบาท นะครับตรงนี้พี่นะสองเหรียญสามร้อยจัดไปนะครับไปกันต่อ นะชุดเซตอีกเหมือนกันนะครับชุดนี้จะเป็นชุดเล็กๆครับพี่นะครับเขาเขาไปได้มาจากในร้านเขานะเนี่ยดูดิ ในร้านที่เขาจำนำไว้พี่เนี่ยดูดิเห็นไหมจะมีปู่แหวนอันนี้น่าจะเป็นจี้อ่ะผมว่าน่าจะเป็นจี้ใส่สร้อยสำหรับคุณผู้หญิงนะครับก็จะประมาณสี่องค์ มีแม่นางกวักมีหลวงพ่อโสธรมีหลวงปู่แหวนมีอ่าเป็นจี้นะพี่จี้ขนาดน่ารักน่ารักนะสามองค์เอ่อสี่องค์เอาสามร้อย สามร้อยบาทผมบอกแล้วเช้าผมให้เลยนะครับไม่มีดึงนะครับให้กันเลยดีกว่านะครับแล้วก็องค์นี้พี่น้ำเนื้อผงยาวหลวงปู่บุญเนี่ยดูเนื้อตรงนี้ที่รอยกระเทาะเนี่ย นะครับหลวงปู่บุญครับพี่วัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพิมพ์สมาธิ เอา สามร้อยบาทนะครับพิมพ์สมาธิ สมาธิจัดไปครับพี่สามร้อยนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วเบาๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับซุ้มกอ นี่ซุ้มกอองค์นี้พี่นะครับอันนี้จะเป็นบรมธาตุ เนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติครับพี่นะครับเนื้อนี่เป็นชั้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 นเลยพี่ เนี่ยครับพี่พี่จ๋าเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะ เนี่ยบรมธาตุ เอาสามร้อยนะครับซุ้มกอสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ลูกอม อันนี้จะเป็นลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดลาดไร่ครับพี่นะครับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดราชไร่ในพี่นาโค้ดเดิมแล้วดูการปั้นครับพี่นะการการปั้นเขาจะไม่กลมมากหรอกพี่เขาจะมีรอยยุบรอยยับรอยย่นรอยเอ่อร่องรอยการปั้นที่เป็นลูกๆครับพี่นะครับปั้นด้วยผงพายกุมารนะครับเนี่ยดูดิเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ สามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี่คือแบบอ่าเป็นราคาที่ต้องใช้ว่ายาวๆกันไปเลยพี่เนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยดูเนื้อเนี่ย ดูพิมพ์นิยมเนี่ยมีมือรองครับพี่หูปลาบาเนี่ยดูหูเนี่ย นะครับจีวรเป็นขั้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 นเลยพี่ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะนะครับช่อเดิมด้วยเนี่ยดูรอยช่อเนี่ย สามร้อยนะครับหลวงพ่อเงินหัวเอาสามร้อยบอกแล้วนะครับเช้านี้เช้านี้มีแต่เบานะครับแล้วก็มีพระชัยครับพี่นะครับเป็นพระชัยน่าจะเป็นสายกรุงเทพ นะครับเป็นพิมพ์สมาธิหล่อโบราณ เห็นไหมสมาธิหล่อโบราณตะไบเดิม เอา สามร้อย นะครับพระชัยแล้วก็หลวงปู่อิ่ม นะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาก็พี่นะเป็นพิมพ์แม่นางกวัก
แห้ง
เนี่ย
สนิท
หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับข้าวหลามตัดแม่นางกวักหล่อโบราณ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็เตารีดเนื้อเหลืองหล่อวัด
ยอยักษ์ปล่อยโซน
เห็นไหมเตารีดเนื้อเหลืองหล่อวัดครับพี่อันนี้หล่อวัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับการถอดแบบนี้ไม่มีแน่นอนพี่นะครับ นะถอดพิมพ์แบบนี้นะพี่นะไม่มีแน่นอนครับพี่นะเป็นเนื้อเหลืองที่เก่าถึงยุคนี้พี่นะปีศูนย์ห้าหล่อวัดแน่นอน เนี่ยเตารีดหล่อวัดพี่น่าไว้ใช้พุทธคุณนะพี่นะนับการหล่อโบราณพี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินคาบเบ้าเม็ดกรวด เอาห้าร้อย นะครับหล่อโบราณเอาห้าร้อยบาทนะครับฤาษี องค์นี้เป็นปู่ฤาษีพี่นะเป็นพิมพ์ปั้นสายใต้เนื้อแดง นะครับพิมพ์ปั้นสายใต้เนื้อแดง สามร้อยบาทนะครับปู่ฤาษี ฤาษีสามร้อยนะครับอ่านี่จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะ นะเป็นพระปิตาวัดนางสาวครับพี่ใช่ไหมหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวเนี่ย โอ้โหตะไบเดิมๆเลยพี่นะเห็นเนื้อไหมเนี่ยแม่เม็ดกรวดหินดินทรายหลุมกรวดต่างๆนะครับร่องรอยแทงตกแต่งและแทงตะไบ พ่อแก้วนี้ดูง่ายดีพี่วัดนางสาว เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ พระปิตานะครับพิมพ์พิมพ์สะดือใหญ่ใช่ไหมเนี่ยองค์นี้เป็นหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับทองเดิมครับพี่นะจำทองนี้ไว้ได้เลยและพิมพ์ไปดูได้นะครับใน Google น่าจะมีครับพี่นะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่า นะครับองค์นี้นะพี่นะเป็นพระที่ดูง่าย นะครับปู่เฮียงวัดป่าเอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับไปดูได้เลยพี่ทองตัวนี้จริงไหม อ่าไปดูได้เลยพี่ทองตัวนี้จริงไหมอันนี้จะเป็นพระชัยมีสององค์ นะครับอยู่ในซอง เป็นพระชัยน่าจะเป็นของวัดหนังครับพี่นะครับอาเป็นพิมพ์ของวัดหนังมีลงชาติกับหล่อโบราณเดิมนะเอาไปสามร้อยนะครับพระชัยวัดหนังครับพี่นะครับองค์นี้นะเป็นพระชัยหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เอาไปพี่แบ่งไปเอาไปคู่เนี่ยนะสามร้อย นะครับทางคู่แบบจัดมาเป็นคู่เราก็จัดให้นะนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับเราก็เปิดโลกยืนตอกำแพงเพชร นะครับพี่ๆเปิดโลกยืนตอกำแพงเพชรนะ จัดไปอีกสามร้อยนะครับผมบอกแล้วเบาๆเขย่าใจในช่วงเช้านะครับอ่าองค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำนะ องค์นี้ปั๊มซ้ำนะครับเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางพี่ กลางปั๊มซ้ำดูดิรอยปั๊มรอยกระแทกนะครับไม่ว่าจะเป็นความคมนะครับไม่ว่าจะเป็นความคมร่องรอยตะไบ นี่คือพระเดิมๆเลยพี่ นี่คือพระเดิมๆเลยนะ เอาห้าร้อยนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับแล้วก็พระสันครับพี่ องค์นี้จะเป็นพระสันของหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้ดูง่าย นะครับเป็นพระที่ทำความเข้าใจได้ง่ายครับพี่นะไม่ลึกลับซับซ้อนนะครับพระสันหลวงพ่อกวยนะ นะครับไม่ไม่ใช่พระแบบลึกลับซับซ้อนเลย เป็นพระที่เข้าใจง่าย เนี่ยเป็นอะไรที่น่าแบบน่าน่าจับต้องอะ ราคาเบาๆสามร้อยบาทนะครับ อ่าชัยนาทนะครับสามร้อยแล้วก็ โหด้านล่างมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับองค์นี้จะเป็นพระร่วงนั่งครับพี่เนื้อตะกั่วสีแดงนะ เห็นไหมพระแท้ๆเลยพี่นะพระร่วงนั่ง เนื้อตะกั่วสีแดงแต่ผมไม่มั่นใจว่าที่ไหนเท่านั้นเองเนี่ย นี่พระแท้นะพี่สามร้อย สามร้อยบาท นะครับแล้วก็ลิง นะครับลิงองค์นี้หลวงพ่อดิ่งแน่นอนพี่นะครับหลวงพ่อดิ่งแน่นอนพ่อดิ่งบางวัวก็พี่นะองค์นี้จะเหมือนจะมีการปิดทองร่องชาติไว้ก่อนนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะลิงนะ เนี่ยดูดิดูรอยจงรอยจานเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอยจานเนี่ย เห็นไหมรอยจานรอยเดิมนะครับรอยจานรอยเดิมเลยพี่นี่แกะออกจากกรอบนะ ผมว่าน่าจะมีร่องรอยการหยอดกาวไว้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเปียกๆเยิ้มๆนะ มันจะมีร่องรอยการหยอดกาวไว้พี่ เอาเก้าร้อยพี่นี่ครับองค์นี้ยังสมบูรณ์อยู่นะ เนี่ยครับยังสมบูรณ์อยู่นะเก้าร้อยบาทนะครับถ้าอยากได้ริงหลวงพ่อดิ่งแบบ นะจี๊ดๆไว้ใช้น่าใช้เลยพี่นะครับแล้วก็เหรียญสำหรับอ่าผมได้มาคู่นะเป็นเหรียญกระไหลเงินครับพี่นะเหรียญคู่เลยคู่ก็สามร้อยนะครับหลวงพ่อเกษมนะอันนี้เป็นรูประฆังกับเหรียญนี้ครับพี่ออกวัดพระพลานะครับเออออกวัดพระพลาครับพี่กับระฆังนะ มีอยู่สองเหรียญนะสองเหรียญนี้เอาสามร้อยนะครับอยู่ในซองเดียวกันให้เลยแนวทางเราให้เลยพี่นะปีหนึ่งหกนะครับวัดพระปรานี่เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อ๋อแบ่งไว้พี่คู่นี้สามร้อย เดี๋ยวใส่ใส่ถุงให้เหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวใส่ถุงให้เหมือนเดิมพี่เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะรูปหล่อน่าจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียน พ่อเขียนเอาห้าร้อย นะครับรูปหล่อห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเขียนนะพ่อเขียนแล้วก็อันนี้จะเป็นพระพระกิ่งครับพี่นะหลวงพ่อตัดวัดชายนา นะครับพระกิ่งหลวงพ่อตัดวัดชายนาครับพี่ โอ้ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับไม่ลึกลับซับซ้อน เห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อตัดวัดชายนา วชนวัดชายนาครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับพ่อตัดวัดชายนาแล้วก็มีพระกุคู่นึงพี่นะครับนะเป็นคู่เลยพี่นะจัดแบบเป็นคู่นะนะอันนี้จะเป็นพระหูยานครับพี่นะลพบุรีพี่นะมหาธาตุลพบุรีนะนะกรุวัดพระศรีมหาธาตุ เห็นไหมกรุวัดพระศรีพี่ อันนี้จะเป็น เอ่อเป็นพิมพ์อีกพิมพ์นึงพี่นะเป็นพิมพ์เซียน นี่นะพี่นะนะครับสำหรับคู่นี้เอาสามร้อยบาทนี่ครับเป็นราคาแบ่งในพี่พี่จ๋าเป็นราคาแบ่งสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็พระสันครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนะครับนะจัดว่าเป็นพระสันชัยนาทนะครับองค์นี้ดูง่ายดีพี่นะครับเป็นพระลีลาซึ่งมีความเก่านะพี่เห็นไหม นะความเก่าแบบปฏิเสธไม่ออกนะครับดูง่ายสบายตาดีพี่นะพระสันชัยนาท เนี่ยพระสันนะพี่ แล้วสันชัยนาทนี่ดูง่ายนะครับเอาห้าร้อยนะพระสันพระสันเอาห้าร้อยแล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อคายนะครับรูปหล่อพ่อคายครับพี่นะครับพ่อคายวัดสวนขันนะ นี่ครับพี่รูปหล่อนะ นะรูปหล่อพ่อคายครับพี่นะหล่อโบราณเดิมๆเลยเนี่ยดูร่องรอยเนี่ยแม่เนี่ยดูด้านล่างเนี่ย เนี่ยครับอันนี้น่าเป็นศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเอาเอาห้าร้อยนะครับรูปหล่อพ่อคล้ายเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รูปหล่อพ่อคล้ายแล้วก็กะลาครับพี่นะครับกะลาของครูบานันตานะครับอันนี้เขาลงชาติแดงไว้ นะครับกะลาครูบานันตานะครับลงชาติแดงไว้พี่นะครับดูง่ายดิ นะครับดูง่ายดีพี่ดูง่ายแล้วได้เดิมดิ นะครับเป็นกะลาครูบานันตานะครับ เอา เอาสามร้อยกะลานะครับกะลาครูบานันตาแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญของอสมเด็จเจ้าพระโคครับพี่นะหลวงปู่ทวดนะเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็ เอ่อองค์นี้นะครับนะองค์นี้จะเป็นพระชัยครับพี่นะครับโอ้โหดูง่ายเลยเนี่ยแม้พระชัยหลวงปู่บุญในพินายาขัดแดงเดิมๆเลยนะพระชัยหล่อโบราณนี่พี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเอาเก้าร้อยบาทนะนี่ดูง่ายดีนะครับหลวงปู่บุญนะครับถ้าใครอยากได้ไปใช้นะเก้าร้อยบาทนะพี่นะราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นะครับเนื้อว่านพิมพ์กลางเก้าเจ็ดครับพี่ นะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะ เก้าเจ็ดเอาเก้าร้อยนะครับองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นี่นี่ว่านเก้าเจ็ดดูเนื้อเนี่ยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนี่ครบชุด นะครับครบชุด เอา เก้าร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไป นะครับพี่ๆรายการต่อไปนะพี่นะเป็นพระลีลานะครับองค์นี้จะเป็นพระลีลาย่อง พี่เนี่ยเห็นไหมพระลีลาย่อง นะครับหูนี่เนื้อสวยมากพี่กำแพงเพชรดูง่าย นะครับลีลาย่อง นะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้เอา เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะลีลาย่อง ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้เลยพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออีครับพี่นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะ นะครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับพี่นะครับศูนย์แปดนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับดูดิ เนี่ยนับเป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายอยู่แล้วพี่นะครับศูนย์แปด รุ่นพิเศษนะครับหลวงพ่ออีท่านใดอยากได้พุทธคุณของท่านแล้วไว้ใช้พุทธคุณนะจัดเลยพี่นะเหรียญนี้นะครับแท้ดูง่ายนะครับเอาห้าร้อยบาทนะพ่ออี นะพ่ออีไปห้าร้อยบาทนะครับพ่ออีห้าร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับโอ้โหองค์นี้แบบความเข้มขลังต้องยกให้องค์นี้เลยพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเดี๋ยวมาเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นเม็ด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 เลยพี่มาครับแก่ตังอิ้วด้วย เนื้อไม่ใช่ธรรมดานะแก่ตังอิ้วด้วยนะครับโอ้โหเนื้อสวยจริง นี่ครับเนื้อสวยจริงพี่สมเด็จองค์นี้นะ โอ้โหความเข้มขลังต้องยกให้เขาเลยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นเนื้อก้นครกเหมือนกันเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยเอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็ชีราอินโดจีนครับพี่นะองค์นี้อินโดจีนเขาเรียกว่าเนื้อแดง นะครับโซนเนื้อแดงครับพี่ นะองค์นี้ธรรมดาที่ไหนล่ะนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับองค์นี้พี่นะนะมีตอกแปดห้า นะครับอาจจะออกปีแปดห้าวัดสุทัศน์ครับพี่โอ้โหความเดิมของเขาสุดๆจริงๆนะ เอาเก้าร้อย นะครับผมแบ่งเลยเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่ครับพี่เสือพ่อปานสินอ้าปาก นี่แบบนี้ศิลปเออเขาเรียกอะไรศิลปะแบบนี้นะพี่นะเป็นศิลป์ชาวบ้านนะครับไม่มีใครแกะหรอกนะรูปทรงนี้นะแล้วดูรอยจานเนี่ยจานด้านหน้าจะเป็นจานสายฟ้าเลขเจ็ดไทยนะครับ เนี่ยดูเดี๋ยวเห็นไหมเลขเจ็ดจานสายฟ้านี่คือจานของหลวงพ่อเขาอยู่แล้วนะครับ คือจะเป็นศิลป์ชาวบ้านนะครับอาจจะจัดได้ว่าเป็นศิลป์ชาวบ้านเนี่ยพี่เป็นศิลป์อ้าปากนะ นะครับแกะแบบอ้าปากหูเนื้อโคตรเก่าเลยพี่องค์นี้ นะครับเออเก่าจริงๆเอาเก้าร้อยบาทนะครับโหเก่าๆแบบนี้นะครับนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อพระร่วงหลังริมครับพี่แต่เป็นเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่เคยเจอไหมพระร่วงหลังริมนะ นะครับแล้วพระแบบดูง่ายเลยนะพระอยู่ในเซตโซนดูง่ายนะครับด้านหลังครับพี่ นี่คือเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่เอา เอาห้าร้อยนะครับเออห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทเราก็ไปได้เหรียญนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญสองเหรียญของ ของหลวงพ่อ เอ่อโอ้โหหลวงพ่อเกษมอีกแล้วนะครับเจอสองเหรียญอีกแล้วนะครับเหรียญนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าออกวัดเขาเรียกว่าวัดขตึกเชียงมั่นนะครับปีหนึ่งสี่เนี่ยวัดขตึกเชียงมั่น เดี๋ยวโคตรดูง่ายเลยพี่นับเดิมๆเลยนะครับผมได้มาสองเหรียญอีกแล้วเนี่ยผมแบ่งให้สองเหรียญเลยนะอันนี้คือฝุ่นเดิมๆเลยไหม นะครับอันนี้น่าจะประมาณแบบรุ่นเอ่อปีสองสามครับพี่นับรุ่นพิเศษ เนี่ยรุ่นพิเศษครับพี่ โอ้โหนี่พระเดิมๆเลยพี่คู่ละสามร้อยอ่ะ เนี่ยพ่อเกษมนะเนี่ยคู่นี้นะสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมหาซองใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วขอมาไงผมให้อย่างนั้นนะมาขอมาแบบไหนผมให้แบบนั้นเลยพี่นะนี่หลวงพ่อเกษมนะชุดหลวงพ่อเกษมเอาไปพี่เนี่ยแบ่งให้คู่สามร้อย นะครับรู้สึกว่าช่วงเช้านี่พระจะมาคู่อย่างเดียวเลยนะครับเออไม่มาโดดเดี่ยวให้ผมเลย แล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระปิตานะครับของวัดปราสาทบุญญาวาสจ้ะพี่ ปิตามหาลาภนะวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกหูพระดูง่ายนี่ เนื้อเนี่ยเห็นไหมเนื้อวัดปราสาทบุญญาวาสพี่และในระบบมีนะ นะไม่ใช่ว่าผมกล่าวอ้างอย่างเดียวนะครับในระบบมีนะครับนี่คือวัดปราสาทบุญญาวาสนะพี่นะปีศูนย์หก เอาเก้าร้อย วัดปราสาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่ก็ได้สวยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นผิวพรรณเดิมๆแล้วเป็นหน้าแบบนี้พี่เขาเรียกว่าหน้านางหน้าไทยหรือหน้าอะไรโอ้เอ่อพ่อพระสายมีมีกี่หน้าหกหน้าไหมแต่บางทีผมจำไม่ได้หรอกพี่นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้าไทยไหม หรือหน้านางเนี่ย นะครับโอ้เขามีหลายหน้าเหลือเกินนะครับแล้วดูด้านข้างเนี่ย ภาพผมเดิมจริงนะนี่แกะออกจากกรอบให้ดูเลยนะแล้วด้านล่างตอกคำว่าหลวงพ่อใสนะตัวตอกนะครับเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมนี่ตัวตอกนะผมแกะออกให้ดูเลยเอาห้าร้อย นะพ่อพระใสเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็นี่เลยพี่มเหสวนอันนี้เก่าถึงยุคเลยละพี่เอ้ยนี่ครับมเหสวนเนี่ย นะครับสุพรรณบุรีจ๋านะครับเจอแบบนี้ต้องแบบว่าหืมสุดยอดนะครับเออหืมสุดยอดนะครับไม่ใช่ทั่วไปแน่นอน นี่ครับพี่สุพรรณบุรีจ๋านะครับสำหรับองค์นี้นะมเหสวนครับพี่ หน้าไว้ใช้นะเมื่อหน้าไว้ใช้เอาห้าร้อยบาทนะครับสุพรรณบุรีห้าร้อยบาทนะครับเราก็วัดพลับครับพี่นะครับโหเนื้อโซนดูง่าย นี่วัดพลับเนี่ยอันนี้คือเจ้าของเดิมเรียมสามห่วงแขวนอยู่นะ นะครับทางเราก็จัดให้ดิพี่นะครับไม่ต้องแกะนะครับเห็นเห็นกันอยู่นะครับพี่พี่จ๋าเห็นเห็นกันอยู่ไม่ต้องแกะนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับพี่อ่าเก้าร้อยบาทแล้วก็ลีลาครับพี่นะครับเป็นลีลาของอันนี้อาจจะเป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะเป็นเป็นลีลาสองหน้า นะครับเป็นลีลาเนื้อทองเหลืองสองหน้าครับพี่เห็นไหมดูเนื้อได้เลยพี่กระแสเนื้อแบบนี้เลยพี่กระแสเนื้อของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะเป็นลีลาสองหน้า นะครับลีลาสองหน้าเอาห้าร้อยบาทนะครับกระแสเนื้อแบบนี้แหละเดี๋ยวพี่นะชอบยิ่งนักนะครับชอบยิ่งนักนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับหลวงปู่โตวันประดู่ชิมพีนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญปู่โตครับพี่นะครับถึงหน้าท่านจะสึกปานใดนะครับร่องรอยความคมนะครับในส่วนที่ลึกก็ยังคมอยู่นะครับอ่าก็ยังคมอยู่ครับพี่นะอันนี้ออกปีหนึ่งแปดหลังพัดครับพี่นะครับเหรียญตะการเหรียญเดิมๆเลยพี่นะครับผ่านการใช้อย่างโชคโชนนะครับผ่านการใช้งานอย่างโชคโชนครับพี่ เอา ห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่โตนะครับปู่โตไปห้าร้อยนะครับแล้วก็สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับพี่หูป่าบ่า พิมพ์ใหญ่นะนะครับดูเนื้อเดี๋ยวเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าปฏิเสธไม่ได้พี่นะมีมีฐานเอ่อมีเส้นมีเส้นฐานพระทิพย์ด้วยนะไหมนะครับเห็นไหมมีเส้นพระทิพย์ด้วยนะนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับหูป่าบ่า สวยมากครับพี่นะครับเออสวยมากพิมพ์สวยคมชัดลึกด้านหลังครับพี่นี่พี่ดูเนี่ยรอยปูแตกรอยหนอนด้นในพี่นะรอยเซ็ตตัวของเนื้อพระคาบตังอิ้วนะครับโดยรวมแล้วองค์นี้คำเดียวเลยพี่นะประมุลละไมนะครับดูแล้วมีความเข้มขลังนะครับพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะเอา เก้าร้อยบาทนะครับโหเนื้อพระแบบนี้พี่นะครับยังไงก็ไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับไม่ค่อยได้เจอแน่นอนแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นของ เอ่อหลวงพ่อเพชรในพี่นะเออหลวงพ่อเพชรเหรียญหล่ออันนี้มีรอยจานเดิมเลยนะเห็นไหมจานแผ่วๆเนี่ย เนี่ย ซ้ายทั้งซ้ายและขวาทั้งด้านล่างเลยปะ มีรอยจานแบบแผ่วๆพี่ ดูกระแสเนื้อกระแสเนื้อไม่ใช่เนื้อทำนะครับไม่ใช่เนื้อไปแช่ไปหมักนะนี่เนื้อเขาแบบนี้เลยเก้าร้อยครับพี่ เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อปาน นะครับเป็นพิมพ์ขี่ปลา นะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับพิมพ์ขี่ปลาโอ้เดิมๆเลย นะครับเมื่อดินกรองต้องตาตึงจริงพี่ผิวพรรณแบบนี้แหละนะครับที่เขาเรียกว่าธรรมชาติ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะเหรียญหลวงปู่รอด นะครับนะเป็นพิมพ์พนมมือครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับพี่นะครับพิมพ์พนมมือนะ เก้าร้อยบาทนะครับปู่รอด หลวงพ่อสุดครับพี่นะครับพ่อสุดหนองหวายนะครับพิมพ์ใหญ่โอ้โหเนื้อแบบเนื้อถึงใจจริงพี่นะหล่อโบราณเห็นไหมเนี่ยดูกระแสเนื้อดินะครับเออดูกระแสเนื้อดินะครับเนื้อก็ถึงใจนะครับไม่ใช่หล่อใหม่ นะครับพี่พี่ไม่ใช่หล่อใหม่นะครับคนละคนละแบบอย่างกันเอาเก้าร้อยพี่พระสุด เก้าร้อยบาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะสายใต้ต่อเนื่องเลยเนี่ยพอดิดปากสระเนี่ย เนี่ยเป็นไงสังกระจายพอดิษเนี่ย โอ้โหพี่นะครับเป็นไงเนี่ยดูความสวยเขาเนี่ย นี่แหละพี่ที่เขาเรียกว่าผิวเดิมๆอ่ะเนี่ยครับเออสังกระจายพอดิษปากสระเนี่ยเอา เก้าร้อยบาทนะครับนี่เช้านี้เก้าร้อยรัวๆเลยพี่นะครับต่อเนื่องด้วยหลวงปู่ทวดนะพี่นันนะครับเป็นเบตง นะครับไม่ยังวนอยู่สายใต้นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นรูปหล่อเบตง เนี่ยพี่ลองดูเลยไหมธรรมชาติผิวพรรณก็แห้งครับพี่น้ำในส่วนซอกลึกก็ยังแห้งอยู่นะครับอันนี้แห้งแล้วเดิมเดิมแล้วเป็นธรรมชาติเนี่ยพี่ดูพิมพ์เด้อ แห้งเดิมแล้วเป็นธรรมชาตินะครับด้านล่างเป็นเอ่อเป็น number ที่นะแปดศูนย์เจ็ด ห้าร้อยบาทนะครับนี่วนไปอยู่สายใต้นี่อีกต่อเนื่องที่พี่นะสายใต้ยังไม่จบนะครับองค์นี้จะเป็นเตารีดครับพี่คาบเบ้าเดิมๆเลยพี่แม่ดูรอยหล่อแล้วดูคาบเบ้าเนี่ยที่เกาะตามพื้นผิวเนี่ย นะครับเห็นไหมและด้านหลังครับพี่นี่คือสัญลักษณ์ของวัดนี้เลยนะนี่ครับเออวัดเขาเลยเนี่ย นะครับวัดนี้จะมีตัวเลขสามนะครับแล้วผมจำได้ครับคล้ายครับคล้ายอยู่นะ นะอันนี้คือพระเดิมมากนะครับเอาเก้าร้อย เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นโอ้โหดูเนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อเป็นหินหมดแล้ว นี่พี่ดูเนี่ยซุ้มกอเนี่ยเนื้อดำนี่ออกเป็นหินเลยไหม เอาพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ไอ้ตัวจริงเสียงจริงครับพี่ นะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับพี่นะครับอาจจะเป็นทุ่งเศรษฐีป่ะ นะครับทรงแบบนี้พิมพ์แบบเนี้ยแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงแบบเนี้ยพี่นะการวางแขนวงแขนเนื้อนะพี่นะอาจจะเป็นของทุ่งเศรษฐีนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตวางแยก นะครับขออนุญาตวางแยกแล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่ นะครับเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นปีหนึ่งสามครับพี่นะครับเหรียญแท้ดูง่ายแนวเหรียญหลวงพ่อแดงนะเนี่ย ปีหนึ่งสามครับพี่ เอาไว้ใช้พุทธคุณได้ นะครับไม่ต้องไปแขวนไอใครเขาเลยพี่นะครับพระได้ได้ได้สวยด้วย นะประเด็นคือได้สวยด้วยนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยดูเนี่ยดูเหรียญเขาจะมีบ่าเนี่ยจะมีคอรอยขีดเนี่ย เจาะเดิมนะครับเนี่ยดูเลขเจ็ดเนี่ยเห็นไหมนะว่าตัวเขาจะตะมุกตะมิกนะครับนะโอ้สวยจริงๆนะพี่ นี่ดูตัวตัดไหม เดิมๆนี่ดูรอยตัวตัดได้เลยเนี่ย นี่ดูรอยตัวตัดได้เลยพี่ ไม่ใช่แกล้งตัดอันนี้ตัวตัดจริงๆนะครับเดิมจริงๆเอาเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ ปูสุกก็พี่แห้งแก๊กเลยมีคราบทองบางเลยนะเห็นไหมเนี่ยในซอกเห็นไหมในซอกบัวเนี่ยมีคราบทองด้วยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วมีรอยปิดทองเก่ามานะ นะครับเออมีร่องรอยการปิดทองเก่ามาพี่ ตะกั่วก็แห้งทองก็เก่าเก้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม อ่ะแล้วพี่ดูเนื้อเขาเนี่ยนะครับอ่ะแล้วพี่ดูเนื้อเขาเนี่ยนะครับบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อโซนนี้แบบนี้นะครับราคาแบบย่อมเยาในช่วงเช้าของเราพี่นะครับราคาย่อมเยาในช่วงเช้าของเราพี่นะเป็นราคาที่ต้องใช้ว่าราคาเบาๆฐานแซมบางขุนพรหมนะ สามร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ